สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันจันทร์ที่30 ธันวาคม 67พอดีทนายกลับมาบ้าน ที่กรุงเทพ และ หลังจากปีใหม่ก็จะไปเที่ยวเมืองจีนนะ 7-8 วัน ก็วันนี้ทนาย หาเวลานะครับจริงๆไม่มีเวลาว่างเลย เพราะว่าเวลากลับกรุงเทพเนี่ยก็จะไป หาคนนู้นคนนี้ไปหาเพื่อนฝูงไปหาผู้ใหญ่ ก็เลยมี ผู้ โทรมาสอบถามทนายว่าทำไมทนายไม่เอาเรื่องของ น้องแบงค์เลตเตอร์อะไรนะ เอามาอธิบายเรื่องราวให้ฟังหน่อยได้ไหม เพราะว่าเรื่องเนี้ย มันก็น่าสนใจอยู่ แล้วปรากฏว่าคุณเอ็มเอกราชเนี่ย ถูกตั้งข้อหาว่าฆ่าคนตายโดย ประมาท ซึ่งบางคนก็สงสัยว่ามันจะไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอ ดังนั้นทนายก็มาดูหลักกฎหมายนะครับหลักกฎหมาย คือ หลักกฎหมายในการทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตเนี่ยมันก็มี วางแผนไว้ก่อนอันนั้นก็ตัดเตรียมการนะฮะ หรือจ้างวานอะไรพวกนี้แล้วก็คาดอันนั้นก็คือโทษหนักสุด แล้วก็อันที่สองคือ ฆ่าโดยธรรมชาติมีเรื่องมีราวกันแล้วก็เหตุเฉพาะหน้าอะไรเงี้ย นะโดยมากจะ เป็นลักษณะนี้มากกว่า และอันที่สามคือฆ่าโดยไม่เจตนา แล้วอันที่สี่ก็คือฆ่าคนตายโดยประมาท ตอนนี้คุณเอ็มเอกราชเนี่ย โดนตำรวจตั้งข้อหาว่า ทำให้น้อง แบงค์เนี่ยตายโดยประมาท ซึ่งบางคนเขาก็สงสัยว่ามันประมาทยังไง นะฮะแต่การที่จะประมาทยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ศาลนะครับที่ต้องไปตีความโดยจะดูจากพฤติการต่างๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องแบงค์และน้องแบงค์เขาเสียชีวิตเนี่ย มันก็เข้านะฮะเข้าประมาท จริงๆทนายจะมองว่าเข้า ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาก็ได้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา290นะครับ บัญญัติไว้ว่า ผู้ใด ไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นเนี่ย จนทำให้เขาถึงแก่ความตายเนี่ย ผู้นั้นก็มีความผิดโทษ3 ปีถึง15 ปี คือไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ว่าทำร้ายผู้อื่น นะจนเขาถึงแก่ความตาย ก็เรียกว่าฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา เอาง่ายๆฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาอย่างเนี้ยผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยแล้วก็ผัวผลักเมีย การผลักเนี่ยใครจะคิดว่าตายนะ แต่เมียล้มไปหัวไปฟาดพื้น หรือหัวไปเจาะเอาตะปู นะฮะ แล้วก็ถึงแก่ความตาย เนี่ยเขาเรียกว่า ฆ่าคนตายโดยไม่ได้เจตนาแต่เจตนาจะทำร้ายแค่นั้นเอง ดังนั้นเคสอย่างเงี้ย ตำรวจเนี่ยหรืออัยการเขาจะตั้งข้อเท็จจริงแล้วก็เข้าข้อกฎหมายถ้าเห็นว่าเข้าข้อกฎหมาย ก็จะตั้งมาตราตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ส่วน เอ็มเนี่ยเอกราชที่ถูกตำรวจตั้งข้อหาว่า ประมาท ประมาทก็คือ ผู้ใดเขากฎหมายอาญามาตรา291ก็บัญญัติสั้นๆเนี่ยผู้ใดกระทำโดยประมาท ทำให้เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายผู้ใดกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อันนั้นก็มีโทษจำคุกไม่เกิน10 ปี ประมาทอย่างเช่น ขับรถผ่าไฟแดงเนี่ย นะ แล้วก็เกิดชน กันแล้วทำให้คนหนึ่งตายเนี่ยก็เรียกประมาท คุณไม่ได้เจตนาที่จะไปทำร้ายเขาไม่เจตนาที่จะฆ่าเขาแต่คุณประมาททั้งที่เป็น ผ่าไฟแดง นะฮะ อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าประมาท ซึ่งประมาทเนี่ยโดยมากเขาจะใช้กับ การจราจรทางบกนี่เยอะมาก นะจะรถชนคนตายเนี่ยข้อหาแรกเลยก็คือประมาทประมาทประมาท นะส่วนกรณีอื่นๆอย่างเงี้ย อย่างเช่นว่า เพื่อนกำลังเล่นน้ำยืนอยู่บนเรือว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยเราก็ประมาทเนี่ยไปขย่มเรืออย่างเงี้ยนะสนุกสนานไอ้เพื่อนตกเข้าไปในน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยขึ้นมาไม่ทันอย่างเงี้ยก็เราก็ประมาทนะ เพื่อนไปยืนอยู่บนเรือ ขอบเรือ แล้วว่ายน้ำไม่เป็นไอ้เราก็ดันคึกคะนองขับเรือไปชิวชิวชิวแล้วเพื่อนไปตกน้ำแล้วก็ช่วยเขาไม่ทันเนี่ยก็คือความประมาทของเรา แต่อันนี้ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดกับน้อง แบงค์เนี่ย ก็คือ ตำรวจเขามองดูแล้วว่าการที่คุณให้เขากินเหล้าเนี่ย นะครับ คุณ จนเขาถึงแก่ความตายเนี่ย นะครับก็เป็นเพราะว่าเป็นคุณน่ะประมาทเพราะว่าเหล้าเนี่ยมันเป็น ของที่ เป็นอันตรายต่อร่างกายไอ้กินมากไปแล้ว บางคนน็อกตายก็มีเยอะแยะไปแล้วคุณเอาไปให้เขากินในขนาดนั้น แม้จะมีสินจงสินจ้างแล้วเขาจะยอมก็จริงแต่ความประมาทของคุณ นะครับแต่ถ้ามองลึกๆแบบทนายก็ได้นะครับคือว่าการที่ให้คุณไปให้น้องแบงค์เขาไปกินเหล้าเนี่ย ไปกินเหล้าทั้งๆที่การกินเหล้าเนี่ยเป็นรู้อยู่แล้วว่าเป็นการทำร้ายร่างกายเขา นะครับแล้วเป็นเหตุให้เขาถึงแก่ความตายเนี่ยก็อาจจะ ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาก็ได้ แต่อย่างน้อยสุดคุณให้เขากินเหล้าเนี่ยเท่ากับคุณทำร้ายร่างกายเขา นะฮะมันเหมือนกับว่าไม่ได้เจตนาฆ่าแต่คุณทำร้ายร่างกาย น้องแบงค์จนไปเหตุแก่น้องแบงค์ถึงแก่ความตาย มันเฉียดฉิวระหว่าง ฆ่าคนตาย โดยไม่เจตนากับประมาททำให้ถึงแก่ความตายแต่ถามว่าตำรวจเขาตั้งประมาทเนี่ยโอเคเขาตั้งแบบนี้แบบเอาง่ายๆอ่ะก็คือมันน่าจะเป็นลักษณะประมาทมากกว่า ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา แต่สุดท้ายแล้วอัยการก็จะกลั่นกรองข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่ง ถ้าอัยการเห็นด้วยส่งศาลศาลก็ไปพิจารณาเพราะศาลก็จะต้องรวม เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับไม่รวมเหตุการณ์ทั้งหมด ข้อเท็จจริงพยานสถานที่ เหตุจูงใจนะครับ ทำไมถึง คุณเอ็มเนี่ยถึง ให้น้องเขากินคุณรู้ไหมว่าเขากินเหล้าเป็นไม่เป็นเขากินได้ขนาดไหนทำไมต้องให้เขากินขนาดนั้นและขนาดนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เขา ได้รับอันตราย ขึ้นมาก็ได้ ดังนั้นเนี่ย โอกาสศาลจะลงโทษคุณเอ็มเรื่องประมาทเนี่ยมันก็มีสูงนะครับมันก็มีสูงแต่เนื่องจากวันเนี้ย เอ็มเนี่ย เขาฉลาด เขาชดใช้ค่าเสียหายเขายอมรับผิดหลายๆเรื่องเลยเบื้องต้น ศาลก็มองแล้วว่าเขาก็พยายามบรรเทาผลร้าย แล้วเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องถ้าเป็นประมาทเนี่ย มันก็ ปกติศาลจะให้ประกัน นะฮะอย่างเช่นเราไปขับรถชนคนเนี่ย ร้อยละทั้งร้อยเลยอ่ะศาลก็จะให้ยกเว้นมีพฤติการในการชนแล้วก็ยังไม่สำนึกหลบหนีตำรวจไล่จับก็ยังพยายามหลบหนีอย่างเงี้ยอย่างนั้นศาลจะไม่ให้ประกันแต่ถ้าว่าชนคน ตายแล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้หลบหนีแล้วก็เยียวยา เบื้องต้นอย่างเงี้ยรีบพาส่งโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ศาลก็จะให้ประกันเพราะเรื่องของประมาทเนี่ยมันไม่ใช่อาชญากร นะครับมันไม่ได้มีสันดานในการที่จะไปทำร้ายร่างกายคนอื่น ไม่เหมือนฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีการชดเชยค่าเสียหายกันเต็มที่ นะครับ ถ้าคุณย่า คุณยายหรือคุณพ่อคุณแม่ของน้องแบงค์เนี่ยมาแถลงต่อศาลว่าได้รับการชดใช้เยียวยาเป็นที่พอใจ นะได้ไป ร่วมงานศพช่วยงานศพค่าปลงศพ นะครับแล้วก็ยอมรับผิด ปกตินะเอาปกติเลยนะศาลรอลงอาญา นี่ทนายพูดจากประสบการณ์ไม่ได้ไปเข้าข้าง นายเอ็มนะทนายไม่รู้จักนายเอ็มนะเดี๋ยวจะหาว่า ทนายไปเข้าข้างเขาแต่ทนายพูดถึงหลักกฎหมาย อย่างเช่นกรณีรถชนคนเนี่ย นะฮะอย่างเราอย่างทนายอย่างทุกๆท่านที่ขับรถเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นมันไม่ใช่อาชญากร นะฮะอย่างวันนี้ทนายขับรถมาเร่งนะฮะ แล้วก็มีโทรศัพท์ด่วนเข้ามาตายแล้ว เผลอรับข้างหน้าสัญญาณไฟ กั้นรางรถไฟเนี่ย กำลังป๊บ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 ไม่ได้ยินอ่ะเกือบจะผ่าแล้วเบรก หัวทิ่มเลยดีไม่มีรถหลังชนนี่ก็คือ ประมาทถ้าวันนี้เกิดอุบัติเหตุกับทนายก็คือความประมาทของทนายเอง อย่างเงี้ยแล้วเกิดประมาทแล้วไปทำให้ มีผู้เสียชีวิตเนี่ยมันจะเอาทนายไปลงโทษในฐานะทำให้คนตาย มันจะเป็นการที่ รุนแรงเลยหรือเปล่าแต่หมายถึงว่าทนายก็ต้องชดใช้นะถ้าเกิดไปเกิดอุบัติเหตุวันนี้แล้วก็ยอมชดใช้เขาไปร่วมงานศพไปชดใช้ค่าปลงศพค่ารักษาพยาบาลมีเงินก้อนหนึ่งนะครับประกันจ่ายด้วยเราช่วยด้วยอย่างเงี้ย แล้วอาชีพของทนายไม่ใช่อาชีพของทนายอาชีพของทุกๆคนเลยนะครับที่ขับรถยานพาหนะเนี่ย ศาลก็จะรอลงอาญาให้ อันนี้คือทนายก็พูดตามหลักกฎหมาย ยกเว้นว่าบางครั้งนะบางเคส เป็นพวกขับรถมีอาชีพเนี่ยขับรถ ใหญ่ขับรถเมล์ขับรถแท็กซี่อย่างเงี้ย นะครับแต่แท็กซี่ไม่เท่าไหร่ขับรถใหญ่อย่างเงี้ยขับรถบรรทุกเนี่ยซึ่งคุณจะต้องมีวิสัย มีความระมัดระวังมากกว่าปกติเพราะคุณเป็นอาชีพขับรถ นะฮะแล้ว ถ้าคุณยังขับคะนองเนี่ย บางทีเนี่ยแม้ว่าชดเชยค่าเสียหายให้กับผู้ตายแล้วศาลก็ต้องเอาไปลงโทษเพื่อให้เป็นการเข็ดหลาบ นะให้คนในวิชาชีพเดียวกันเป็นพวกขับรถใหญ่พวกรถเมล์เนี่ยให้ไม่ใช่ว่ามึงขับซีซัวแล้วมึงไปชนคนตายแล้วเอาเงินไปฟาดหัวเขาแล้วก็จบไม่ใช่อันนั้นเนี่ยมีโอกาสแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีไป นะครับแต่ถ้าว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ย นะครับมีรถทุกคนตอนนี้คนไทยมีรถเยอะแล้วโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยยานพาหนะนี่มันสูงมาก ดังนั้นในเคสของเอ็มนี่ก็เรื่องของประมาทเหมือนกัน อย่างนั้นเขาคงไม่คิดหรอกครับว่าการที่เขาให้ แบงค์เนี่ยไปกินเหล้าขนาดนั้นแล้วจะถึงแก่ความตายแต่ มันก็ตายได้ ก็เข้าประมาทนะสินะครับ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถูกต้องแล้วครับที่เจ้าพนักงานตำรวจได้ตั้งข้อหา ในเอ็มเอกราชว่า ประมาททำให้น้องแบงค์เนี่ย ถึงแก่ความตาย แต่แล้วก็ถูกต้องครับที่ศาลให้ประกันตัวเนื่องจากเขารีบแสดงความรับผิดชอบบรรเทาผลร้าย แล้วเป็นเรื่องของความประมาทมันไม่ใช่เรื่องของอาชญากร นะครับแต่ คิดว่าเรื่องเนี้ยเขาคงจะหาทางแก้ไข ของเขาได้ในเอ็มนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทนายมีเวลาว่างๆนะทนายจะมาวิเคราะห์ ซึ่งวันนี้ทนายมาฟังนี่คนหนึ่งมาพูด ชื่ออะไรเนี่ยรู้สึกจะเป็น เดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งที่เขามาวิเคราะห์เรื่องแบงค์ เรื่องยายของแบงค์นะครับว่าไปพูดถึงไอ้8 ทรง 8 แสนอะไรเนี่ยซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับมันเป็นการวิเคราะห์ที่ให้ร้ายกับน้องแบงค์กับคุณยายเขาซึ่งเดี๋ยวทนาย จะหาเวลานิดหนึ่งจะมาทำคลิปต่อไป โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ